That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A51 สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับว่าเจ้า Samsung Galaxy A51 ณ ปัจจุบันเนี่ยยังน่าซื้อมาใช้งานไหม สเปคของเขานะครับ เมื่อเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเจ้า Samsung Galaxy A51 เขาเคยมีโปรโมชั่นนะครับตัว Ram 8 ROM 128 ปรับราคาลงมาลดเหลือ 8,888 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันหมดโปรโมชั่นไปแล้ว แล้วก็ดีดราคาขึ้นไปขายราคาเดิมนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันครับผมมีราคาโปรโมชั่นกลับมาอีกแล้วครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเขาจะปรับลงมาขายเหลือ 8,999 บาทนะครับ เป็นตัว Ram 8 ROM 128 นะครับ แล้วก็มีสีใหม่มาด้วย ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยให้ฟังว่าสเปคของเขาเมื่อเทียบกับปัจจุบัน เมื่อเทียบกับราคาเนี่ยมันยังโอเคไหม แล้วก็สีใหม่เนี่ยเขาจะทำออกมาได้สวยแค่ไหนนะครับ ก็โอเคครับ มาเรามาดูกันเลยครับ ตัวกล่องของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยคือสี silver นะครับ จะเป็นสีเงินเนาะ แต่ว่าตัวที่โชว์หน้ากล่องตรงนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับเครื่องสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามองดูแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีขาว แต่ว่าตัวจริงแล้วมันจะออกเทาๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวพาดูตัวจริงเลยเนาะ แกะกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอตัวเครื่องของเขานะครับ เขาจะมีพลาสติกตัวนี้ห่อมาอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าผมแกะออกนะครับ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ง่าย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่คู่มือ เข็มจิ้มถาดใส่ซิม แล้วก็เคสซิลิโคนนะครับ ยังมีมาให้ ตัวนี้นะครับมีฟิล์มติดมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเขาติดหน้าจอมาให้เลยเนาะ ส่วนตัวอุปกรณ์นะครับก็มีมาให้ครบครับ มีหัวชาร์จ 15 วัตต์นะครับ เป็นชาร์จเร็ว มีหูฟัง มี USB Type C นะครับ Type A to Type C นะครับ ก็โอเค อุปกรณ์ของเขามีแค่นี้นะครับ ก็มีมาให้ครบเนาะ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่เลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะมีขาย 3 สี จะมีสีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่นั่นก็คือสี silver นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาเลย เขาก็จะได้พื้นผิวด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบด้านนะครับ เวลาเราสัมผัสเราโดนเนี่ยเขาจะไม่เป็นรอยนิ้วมือ แล้วก็จะได้เป็นแบบเฉดสีที่เป็นสีเทานะครับสำหรับสี silver ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองดูดีๆแล้วมันก็จะดูแบบเรียบหรูดูดีเนาะ ก็คือไม่ได้แบบโดดเด่นมากมายนะครับ แต่ว่าพอมองดูใกล้ๆแล้วผมว่าเฮ้ยมันสวยนะ ผมชอบ feeling ในการสัมผัสของเขาครับ ก็คือมันละมุนมันเนียนมือมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจับเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ แล้วยิ่งตัดกับตัวเลนส์กล้องที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับ ผมว่ามันดูโอเคดีครับ มันดูแบบแฝงด้วยความเรียบหรูดีนะครับผม ตัวเครื่องนะครับของเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาได้สวยอยู่แล้วนะครับ ตัว Samsung Galaxy A51 นะครับ ถ้ามองภาพรวมทั้งโลกเลยนะครับ ยอดขายของเขาเนี่ยขายได้ดีแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับ เกือบจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของทาง Samsung เลยนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยผมจำไม่ได้เนาะว่าเขาขายได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่รู้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของทาง Samsung ที่ขายดีมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่แบบว่าตัวดีไซน์ของเขานะครับออกแบบมาได้สวย feeling ในการถือ feeling ในการจับเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปสำหรับการใช้งานถ่ายภาพสำหรับการเล่นเกมเนี่ยก็โอเคครับถือว่าใช้ได้เลยเนาะตัวเครื่องของเขานะครับบางแล้วก็ดีไซน์สวยครับ feeling ในการถือในการหยิบจับเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอของเขานะครับตัวจอของเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้แบบ balance และก็สวยดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับปัจจุบันนะครับ 8,999 บาทเนาะก็ขอเริ่มที่หน้าจอนะครับ หน้าจอขนาด 6.5 นะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus จอเป็นจอ Infinity O Display นะครับ ก็คือเป็นตัวกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้นะครับ อัตราส่วนของเขาจะเป็น 20:9 เนาะแน่นอนครับ จอเป็นจอ Super AMOLED อยู่แล้ว สแกนลายนิ้วมือเนี่ยบนหน้าจอนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเราสแกนตรงนี้นะครับผม ถ้ามองถึงตัวสเปคของหน้าจอนะครับ แน่นอนเมื่อเทียบกับมือถือที่ขายณปัจจุบันเนี่ยก็ดีอยู่แล้วครับ ก็คือเป็นจอ AMOLED การแสดงผลเนี่ยสีสันสวยงามสดใสอยู่แล้วนะครับ feeling ในการ touch ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลครับ touch ดีอยู่แล้วในเรื่องของตัวจอ touch ของทาง Samsung นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผมชอบความ balance การออกแบบหน้าจอของเขานะครับ ก็คือทำออกมาได้แบบมันดูแบบ balance ตาดีครับ ก็คือตัวกล้องของเขานะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยด้านบนด้านข้าง ด้านท้ายครับทำออกมาได้แบบเฮ้ยบางมากๆเลยนะครับ แบบตัวจอเนี่ยทำออกมาได้สวยจริง ๆ ครับ ชมแล้วก็ยกนิ้วให้ครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว CPU นะครับ การใช้งาน CPU ของเขาเนี่ย CPU ก็จะเป็นตัว Exynos 9611 นะครับ เป็น 10 นาโนเมตรนะครับ ตัว CPU โอเคครับ ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์วังอลังการมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถามถึงเอาไปใช้งานทั่วไป เอาไปเล่นโซเชียลมีเดีย Facebook ใช้งาน2 Account ใช้งานที่เป็นแบบทั่วไปครับผมท่องโลกอินเทอร์เน็ต รวมถึงการเล่นเกมนะครับ ก็จะมีตัว Game Launcher เป็นเครื่องมือช่วยในการเล่นเกมให้เรานะครับ ROV PUBG Free Fire เล่นได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว CPU นะครับ ใช้งานทั่วไปเพียงพอเล่นเกมได้ครับผมอาจจะไม่ได้แบบแรงเวอร์วังอลังการนะครับ แต่ถามถึงการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็เพียงพออยู่แล้วนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Exynos ก็ตามนะครับผมตัว CPU นะครับก็ยังใช้งานได้นะครับผมเมื่อเทียบกับราคาณปัจจุบันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว RAM แล้วก็ตัว ROM นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ RAM มา 8 ได้ ROM มา 128 นะครับ ก็แน่นอนครับ ก็เพียงพออยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามือถือที่ขายณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใส่เข้ามาให้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าเจาะรูอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ความละเอียดเยอะนะครับ 32 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f2.0 นะครับ ส่วนกล้องหลังก็ให้มาครบ 4 เลนส์เลยครับ ใช้งานได้ครบเลย ก็จะมีตัวด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวเลนส์วัดระยะความละเอียด 5 ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์หลักเนี่ยความละเอียด 48 ล้าน แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเลนส์มุมกว้างความละเอียด 12 ล้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านนะครับ ถ้าพูดถึงตัวกล้องแล้วก็การใช้งานในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยผมว่าเขาให้มา เกินราคาครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นก็คือปกตินะครับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยอย่างเช่นตัวเลนส์วัดระยะตัวเลนส์ macro นะครับก็จะเห็นอยู่ที่แค่2ล้าน2ล้านใช่ไหมครับตัวเลนส์มุมกว้างเนี่ยก็จะเห็นอยู่แค่8ล้านเนาะก็ตัวนี้เนี่ยเขาใส่เข้ามาให้แบบโอเคครับมันเพียงพอแล้วก็มันแบบมันใช้งานได้แบบจริงๆเนาะอย่างเช่นตัวเลนส์ macro นะครับความละเอียด5ล้านเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันเยอะกว่า2ล้านไหมพี่เอ้ยมันเยอะกว่าจริงๆนะครับเวลาเราถ่ายภาพที่มันใกล้ๆเนี่ยเราต้องการรายละเอียดเนาะความละเอียด5ล้านเนี่ยมันก็จะแบบเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับเวลาเรามาซูมดูเนี่ยมันก็จะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนกว่าเนาะในเรื่องของตัวกล้องนะครับผมโอเคมากๆครับผมก็คือยังใช้งานได้แบบเพียงพอนะครับเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็เมื่อเทียบกับณปัจจุบันนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ของเขาขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ครับผมชาร์จเร็วเป็นชาร์จเร็ว 15 วัตต์แล้วก็ สายชาร์จแน่นอนครับเป็น USB Type C นะครับผมก็เป็นชาร์จเร็วของทาง Samsung เนาะแน่นอนครับเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วไม่ได้ช้าจนเกินไปไม่ได้เร็วเวอร์วังจนเกินไปนะครับก็คือใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะตัวนี้แจ็ค 3.5 ยังอยู่นะครับก็ตำแหน่งของตัวปุ่มลืมบอกนะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นตัวปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตำแหน่งของถาดใส่ซิมเนาะถาดใส่ซิมจะเป็นแบบ triple slot นะครับก็คือใส่ได้ซิม1ซิม2เพิ่ม micro SD card ได้นะครับ ก็โดยรวมนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A51 ถ้าเป็นราคาโปรของเขานะครับ 8,999 บาท ได้แรม 8 ได้รอม 128 ตัวจอสวยๆ feeling ในการถือการใช้งานที่มันแบบทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็ยังน่าซื้อมาใช้งานนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวภาพลักษณ์ของตัวแบรนด์เนาะก็คือตัวแบรนด์ของเขาเนี่ยแน่นอนครับ Samsung ใครๆก็รู้จักใครๆก็ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับศูนย์บริการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีมาให้บริการเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อนะครับตัว Samsung เนี่ยเขาไม่ทิ้งลูกค้าเขาอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยปี 2 ปีเนี่ยคุณได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่ออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามเวอร์ชันหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว patch ความปลอดภัยนะครับคุณก็ได้อัปต่ออยู่แล้วนะครับผมก็โอเคครับตัว Samsung Galaxy A51 นะครับย้ำอีกที 8,999 บาทเป็นราคาโปรโมชั่นตามหน้าร้านค้าที่เป็นร้านค้าออฟไลน์นะครับแต่ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์เนี่ยแน่นอนครับราคาต่ำกว่านี้แน่นอนยังน่าซื้อมาใช้งานไหมก็สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับผมมองว่าก็ยังน่าซื้อมาใช้งานครับผมสำหรับคนที่ไม่ต้องการสเปคอะไรที่มันแบบเฮ้ยแรงเวอร์วังครับเน้นใช้งานทั่วไปเล่นเกมอะไรบ้างนิดหน่อยตามแบบฉบับของราคาของเขาอะครับก็คือเอ้ยประมาณนี้เนี่ยใช้งานได้โอเคอยู่แล้วครับผมโอเคครับคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ